สวัสดีค่ะเซลฟ้านะคะกลับมาพบกับฟ้าที่ร้าน thunderbike นนทบุรีกันอีกแล้ววันนี้ค่ะฟ้าพาพี่ๆทุกท่านมาชมเป็นเจ้า Kawasaki Z เก้าร้อย SE โฉมนี้นะคะรถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นี่เลขไมล์ค่ะลูกค้า สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ของแต่ง Full Option แบบนี้เลยไม่ว่าจะเป็นชิวหน้าแต่งค่ะลูกค้านะคะปั๊มค่ะลูกค้าแบมโบมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะกาบหม้อน้ำแต่งมีมาให้ครบค่ะลูกค้านี่พี่โบใหญ่ๆแบบนี้กันไปเลยนะคะรอบเครื่องยนต์ถือว่าสภาพสวยเลยค่ะนะคะที่สำคัญค่ะลูกค้าได้ท่อแต่งลั่นๆแบบนี้ไปพร้อมนะคะลูกค้าท้ายสั้นแต่งมีให้ครบเซตนะคะลูกค้าปั๊มนี่แบบ full option กันเลยทีเดียวค่ะในส่วนของตัวครอบถังนะคะเป็นคาร์บอนมีการสะบัดจากไฮเปอร์โปรมาให้ครบเลยโอ้โหสำหรับใครนะคะได้คันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะที่สำคัญมีบริการขนส่งให้ฟรีทั่วประเทศด้วยชอบสนใจโทรติดต่อกันเข้ามาหาเซลฟ้าได้เลยนะคะฝ่ายยินดีให้บริการค่ะ